เอาเข้าห้องผ่าตัด
เชิญห้องผ่าตัดนะฮะ
ดีค่ะเข้าเลย
พยาบาลเตรียมเครื่องมือให้พร้อมนะฮะ
พยาบาลเตรียมเครื่องมือแล้วเข้าห้องผ่าตัด
แล้ว
ครับเรามาชมการผ่าตัดเอาทารกออกของคุณหมออาคมนะครับ
ไม่มันอู้ไง
เตรียมเครื่องมือให้พร้อมนะพยาบาล เตรียมเครื่องมือให้พร้อม
เรามาชมดูสิครับว่าวิธีการเอาเด็กออกนั้น ของคุณหมออาคมจะเป็นเช่นไร
โอ้หมอ
อย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้อง อย่าร้อง โอ้ยเฮีย นี่กูเอาลูกออกแล้วกูไม่ได้เอามึง
โอ้มันเจ็บค่ะคุณหมอ
ฮะ
อ้าวไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวเหรอ
โอ้เจ็บมากเลยค่ะ
ถ้างั้นต้องวางยาสลบ
ดีค่ะคุณหมอ
วางยา
โอ้ยเจ็บจังเลย
เจ็บนิดเดียวนะ
ค่ะค่ะ
ทำอะไรอะหมอ
วางยาสลบ
โอ้อย่างนี้สลบแน่นอนเลยใช่ไหมฮะ
ยกขานี้ขึ้นข้างแล้วกัน
เอ้หมอผมว่าข้างเดียวจะออกยากนะฮะ
เอาอีกข้าง
สองข้างก็คงจะหนีบหัวเด็กอะฮะ
เอาวางไว้บนบ่าหมอเลย
แม่ จะเอาเข้าหรือเอาออก
เอาออก ดูสิ
โอ้โห ต้องทำความสะอาดครับหมอ
หนูทำไมกินขวาแล้วลูก
อ๋อไม่ได้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อฮะ ทำความสะอาดฮะ
เอามีดมา
โอ้โหหมอจะมาโค่นต้นไทรเหรอหมอ เขาใช้มีดโกนนะ
ลักษณะนี่มีดจะบิ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับหมอ ดึงออกมาเลยครับออกแล้วหมอออกแล้วครับออกแล้วฮะ ออกแล้วฮะ โอ้โห เอ๊ะ
เอ๊ะ อีหนูนี่ผัวมึงลืมเอาไว้หรือเปล่าเนี่ย
มันไม่ใช่อันนี้ลำไส้ใหญ่หมอ ไม่ใช่ไม่ใช่กลับไป โอ้ย
เร็วๆช่วยเบรกเลยช่วยเบรกเลย
เด็กออกแล้วเด็กออกแล้วออกแล้วออกแล้วเฮ้ยออกแล้ว ออกแล้วหมอเด็กไม่ร้องครับ
เอาเด็กไม่ร้องเอาพยาบาลตีหน่อย
ตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาใช้มือตบ
แว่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  แว่
หมอร้องทำไม
เอาร้องนำเด็ก จุกรูจุกรูจุกรู
ทำอะไรอะหมอ
เล่นกับกระเจียวเด็กเขาแล้ว พยาบาลเอาไปล้าง